ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งเลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่ติ๋วค่ะ ค่ะ คุณแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าได้ไปเลี้ยงควายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ไปเลี้ยงควายแล้วก็ไปหาขุดกระปูเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ได้กระปูมาหลายเนาะค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณแม่ติ๋วเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใดก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของคุณแม่ติ๋วพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมานี่ก็มาติดตามแนวทางกับคุณแม่ติ๋วเนาะค่ะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ค่ะมาตามแนวทางนำคุณแม่ค่ะ ว่าคุณแม่นี่ฝันเนาะค่ะ ฝันจังไดค่ะ คุณแม่
โอ้ยยายฝันว่า อั่น ไปเลี้ยงควาย ไปเลี้ยงควายกับหมู่เห็นหมู่ไปขุดกะปูได้ยายก็หาจูงควายหาหม้องผูกควายไว้ย้านควายเสีย
ค่ะ
เสือกยาวเลยได้ผูกควายน่ะ
จักโตค่ะตัวเดียว
ควายตัวเดียว เออ ผูกไว้ย้านมันเสียตอนค่ำ
ค่ะ
ยายก็เลยผูกแล้วไปหาเปิดหาขุดกะปูว่าพอได้มาป่นแลงว่าซั้นดอก
อืมค่ะ
ในความ คิดเจ้าของนี่
คุณแม่ไปกับไผค่ะ
ไปผู้เดียว หาขุดผู้เดียว
ไปผู้เดียว อ๋อ
หักผูกควายไว้
ค่ะ
ตอนค่ำย้านควายเสียก็เลยผูกไว้ไปผู้เดียวหาเปิดนำงานนล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เห็นแหน่บ่เห็นแหน่เนาะก็ได้บ่หลายดอกกะปูนั่น
อืม
โอ้ย กูได้พอป่นกูก็สิเมือว่าค่ำละย้านคิดว่านั่นความฝันนั่น
ค่ะ เพราะว่าไปคนเดียวเนาะค่ะเนาะ
เออ มันเย็นแล้วมันค่ำมันเย็นก็เลยย้าน
ค่ะ
หาหั้นหานี่บ่เห็นกัน โอ๊ย เมือก่อนเว้ยว่ะ
อืมเทิงเลี้ยงควายเนาะเทิงไปหากินหาอยากค่ะ
หมู่ก็ เออ เออ ย้านควายเสียรอบค่ำเลยผูกไว้ ควายมันก็อยู่แหล้วนะผูกไว้เนาะ
อืม ค่ะ
ของหาเปิดรูกะปูขุดติล่ะ
ค่ะ
ก็เห็นแหน่บ่เห็นแหน่
กระปูได้จักโตคุณยาย
โอ๊ยบ่ได้นับเลยกะปู
แต่ว่าก็ได้หลายแน่
เออก็ได้พอป่นนะพอป่นก็มาก็บ่ได้นับ
อ๋อ ค่ะ
ว่ามันหาไปหามาบ่มีก็เลยจะแก้ควายจูงมาบัดนี้
อืม ค่ะ ควายก็ควายตัวหนึ่งบ่คุณยาย
เออ ยายก็ฝันส่ำนี้ล่ะรู้เมื่อ
อืมก็รู้เมื่อค่ะตีเป็นตัวเลขคุณยายสิตีเป็นตัวใดคะ
น้อย คือแต่เก่าควายก็สี่ ปูก็แปดเนาะ
ค่ะ
รูก็ศูนย์ไปซั้นติล่ะคันแปล
เป็นสี่แปดศูนย์จั่งซี้บ่อ๋อ
เออ แปลจั่งซี้แหล้วยายว่า คันฝันยามใดหวาไปขุดกะปูมันก็แปลได้ส่ำนี้ล่ะ
ก็ได้จั่งซี้เนาะ
เออ
ค่ะ
รูก็ศูนย์ปูก็แปด
คุณยายนี่เคย เคยฝันว่าได้ไปขุดกะปูหรือว่าไปเลี้ยงควายบ่คะ
บ่บ่บ่เคยฝันว่าอันนี้ก็ไปขุดกับโอไปเลี้ยงควายนำน่ะเลยเอาเสียมกับกระตาไปนำ
ค่ะ ตามภาษา
เออ
บ้านนอกเฮาเด้เนาะในความฝันก็ได้
เออ อืมอืม
ค่ะก็ไปขุดกระปู
เออ ก็เอาเสียมเอากระตาไปนำ
อืม
รอบค่ำมาก็ย้านควายเสียก็ผูกไว้บาดนี้
ก็ผูกไว้
เออก็หาขุดบาดนี้
อืม ตามในทุ่งไร่ทุ่งนานี่เนาะ
ตามตามพื้นบ้านเราล่ะว่า
อืม ค่ะ ในทุ่งไร่ทุ่งนา
เออ
แต่ว่าคุณป้านี่ก็บ่เคยฝันแม่นบ่แบบนี้
บ่บ่บ่เคยฝันว่าได้เลี้ยงควายนำดอก ควายก็ตัวเดียวนั่นล่ะ
อืม ควายก็ตัวเดียว
อืม
ค่ะ ไปก็ไปคนเดียวอีก
บ่เออบ่มีลูกมีเต้าดอกควายมีแม่มันโคโล
ค่ะ ผู้ไปก็ไปคนเดียว
เออ
ได้กระปูหลาย
บ่ได้นับเลยกะปู
แต่ว่ากบไหลบ่ค่ะ
บ่บ่กบบ่บ่ได้
ได้แต่กระปู
เออ
โอ
ได้แต่กะปู
้ กบบ่ได้ได้แต่กระปูเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ คุณยายก็ตัวใดกว่าคุณยายบ่ลืมเขียนตัวใดกว่าค่ะนี่
งูศูนย์ปูแปด
โอ้ศูนย์ปูแปด
เออ แปดสี่สองตัวควายก็สี่เนาะ
ค่ะ
เอาทั้งสามตัวก็ศูนย์แปดสี่นี่แหละล่ะคันแม่น
ศูนย์ศูนย์แปดสี่บ่ค่ะสามตัวบ่
อืม อืม
ศูนย์แปดสี่เนาะค่ะเนาะสองเลยค่ะสองตัวสองตัว
สองตัวก็แปดสี่แล้วล่ะ
เก้าแปดสี่
เออ
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิตัดเอาเองเนาะค่ะเนาะ
เออ อืมอืม
ค่ะ
มัก
เอาเอามาบ้านบ่ค่ะกระปูนั่นได้เอามาบ้านบ่
เออก็เอามาแล้วล่ะ
เอามาฮอดเฮือนฮอดซ่านพี่
จักมาเรือนซานแล้วมันหูเมื่อก่อนยังว่าไล่ควายโอ้จูงควายมาแล้วล่ะเออ
แต่แต่ว่าได้เอามาอยู่
แต่ว่าได้มาเรือน
ค่ะ
ค่ำแล้ว
ค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่คุณ
จักมาฮอดเรือนจักฮอดไสมันหูเมื่อก่อนยังว่า
แม่ อ่าก็แต่ว่าหันเอามาอยู่
เอามาอยู่หักจักฮอดเรือนจักฮอดไสยังว่าหูเมื่อก่อน
อืม แต่ว่าอายุ
หกสิบหกได้ล่ะ
คุณยาย หกสิบหก
อือหกสิบหกเต็ม
หกสิบหกเต็ม ของอายุนั่นนี่เนาะหกสิบหกเอาอายุเขานำเนาะบ้านเด็กที่กะค่ะ สมมติว่าผู้ใดเพิ่นอยากถามหาเนาะค่ะ ตัวใดค่ะ
เออ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามคือบ้านเด็กที่แต่ว่าบ่เขียนลงเนาะค่ะ ค่ะก็
มันจังมาฮอดเรือนบ่มายังว่ามันหูเมื่อก่อน
ก็จักฮอดหรือบ่เนาะ
เออก็ไล่มาเรือนแล้วล่ะควายจูงมาเรือนมันจักได้ฮอดจักบ่ฮอดมันหูเมื่อก่อน
ค่ะค่ะผู้ใดเพิ่นมักบ้านเลขที่ก็หนึ่งสองสามก็จัดเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเจ้คำสามตัวเต็งบ่ได้เขียนลงค่ะ
เออ
ค่ะ ตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเลี้ยงควายค่ะ เพิ่นไปขุดกระปูค่ะ ตัวเลขเพิ่นตีจากฝันค่ะก็ศูนย์แปดสี่ค่ะศูนย์นี่เพิ่นว่าเป็นหู้เนาะค่ะเนาะแปดนี่เป็นกระปูว่าคุณยาย
อืม อืม
สี่นี่ก็คือควายเนาะ
อืม
ศูนย์แปดสี่ก็อายุ คุณยายก็หกสิบหกปีเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มีซ้ำนี่บ่ค่ะ
ส่ำนี้ได้มันรู้เมื่อก่อนติล่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณแม่ติ๋วค่ะ ค่ะ คุณแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าไปเลี้ยงควายเนาะค่ะ แต่ว่าไปหาขุดกระปูนำเพิ่นว่าเนาะค่ะ ไปขุดกระปูก็ได้กระปูมาเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขเพิ่นตีจากฝันเนาะค่ะ ศูนย์แปดสี่ค่ะ ศูนย์ก็เป็นหู้เนาะค่ะ เป็นหู้ปูเนาะค่ะ แปดก็เป็นปู สี่นี่ก็เป็นควายเพิ่นว่าเนาะค่ะก็ ศูนย์แปดสี่ค่ะ ค่ะ อายุของคุณแม่ก็หกสิบหกปีเต็มเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณแม่ติ๋วเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ